น่ะมันมันมือละ จะหายละ
มัทนี้ต้อยเท่านะ
เออมันทุนี่
ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคูสุคนมื้อนี้กะค่อยกะอ้อหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้อหน้ามาหาอยู่หากินแล้วเนาะกะมีฮู้ว่าเฮาสิได้เพิ่มมื้อนี้กะไปหาน้ำเดียวเนาะทุกคนไปเบิ่งว่าเฮาสิได้เพิ่มมื้อกินแลงมื้อนี้ ตอนนี้ค่อยกะได้มาฮอดหน้าเนาะทุกคน หน้าที่ค่อยมาหากินมื้อนี้กะแม่นหน้าของสาวต้อยเพิ่นเนาะมาหากินอยู่หน้าของเพิ่นมื้อนี้เฮาว่าตอนนี้กะเป็นเวลาสี่สี่โมงแลงเนี่ยเนาะทุกคน เฮามาหากินมื้อนี้กะ ปียังอยู่ไว้เลย ตอนนี้ค่อยกะกำลังสิไปเบิ่ง สาวต้อยเพิ่นเอาเทาเนาะทุกคน น้องนี่ปีงลายแห้งเนาะ จนมีกล้าลง ไปบ่ต้อย ยันปี ยันปี
ไม่ได้นั่ง
อีกหน่อยนึง เอาเบิ่งดู นี่เนาะทุกคนเท่ากะ เถงน้อยแคมโห้ยน้อยเนาะทุกคน โห้ยน้อยได้อันนี้เป็นสายยาวโห เอาผู้ ตอนนี้คอยกะกำลังสีหยออีกเป็นเธอที่สองเนาะทุกคน
เรื่องไปเอาไม่มา น่ะมันมันมือละ จะหายละ
มัทนี้ต้อยเท่านะ
เออมันทุนี่
หน้าปตี้ได้ใช่ไหม
หน้าปตี้เถอะจัก
บ่ถือ
แม่บอกเอ้ย
คือแม่มึงมือมันน้ำลายต้อย
ลายแล้วบอกองกามันไม่เนามัน
เขาพาเลอะแนวนี้
เลยเลยเลย
เท่านี่คือมันเท่าละ แพ้บ่ต้อย ตอนนี้กะค่อยกำลังสิเอามาแห้งเนาะทุกคน ยังอ่อนๆอยู่เนาะ นี่ ตอนนี้กะสุมคอยกับสต้อยกะกำลังสิไปเอาอีกวันหนึงเนาะทุกคน ตอนนี้กาค่อยกำลังสิเอาผักบงเนาะทุกคนผักบงผักบงอยู่หนองนี่ ย่างกายมาเห็นผักบงอยู่หนองนี่งามอยู่เนาะทุกคน ก็เลยว่าสิเอาเมื่อกินกับ ต่ำบางเทื่อกะเฮาได้กินตำมะฮุ่งเฮากินกับเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนผักบงเฮากะ ได้น้อยๆเนาะเพราะว่าคือของเพิ่นนี่น้อยๆเนาะทุกคน
เข้ากับวิ่ง
สรุปของที่เฮาหามื้อนี้กะได้เท่าเนาะทุกคนได้เท่าแล้วก็มาแห้งแล้วก็ผักบง เมื่อโละจำแจ่วก็ได้ผักบงนี่นะแซ่บเลยเนาะทุกคนสำหรับคอยนี่ มีบ่ เท่าละ แล้วหัวมันต้องมีกระปุก ต้อย ยามคืนนี้ถือกล้องไว้เด้อ ตอนนี้เฮากะกำลังสิมาเฮือนแล้วเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาหากินแล้วกะ เอาทางออกหน้ากะต้องมีโหเนาะทุกคน เพราะว่าเพราะว่าแต่ละเดินของเพอมันนี่แม้นได้ได้เลี้ยงงูเลี้ยงควายนะทุกคน โหกะกันมีเฮองูควายออกตะเขตดินแดนของตัวเองแล้วเนาะ พอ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  หลังจากที่เอามาเถิดแล้วเราก็ ดังไฟไว้ต้มน้ำลาบเทาเนาะ ตอนนี้ก็ ต้มน้ำลาบเทา เอามาเทมันนะจ๊ะ บัดนี้เราก็สิได้ค้างหม้อเนาะ ถ้าให้น้ำพดเรายังสิเอาปลาลงเนาะ ทางนี้สะต้อยเพิ่นก็กำลังล้างเท้าอยู่ หลังจากที่เราเอาปลาลงไปบัดนี้เราก็เอามะขิดลงไป มะขิดหลังจากที่เราล้างเลอะขี้เหงื่อออกแล้วเราก็สิมาพักบัดนี้
ไปเทพละ
บัดนี้เราก็สิมาซอยผักสลับเทา เสื้อฟ้านะ ตอนนี้น้ำต้มเราก็สุกแล้วนะ เปิดกดพักกันเลย
อันควัน เอาไหมเอาได้ เอาเป็นอ่างกันเด้อ อ่างอ่างนี่อ่าง เอาออกมาเลยควัน ตะลุงก็เอา อืม
นี่เนาะน้ำต้มที่เราต้มกะสิเอามาโละเท่า เอาโละแล้วล่ะ บาดนี้ก็เฮาสิเอามาคิดแล้วก็ปลาที่เฮาตำเมื่อกี้นี่ เด้อ
แม่ไม่ให้ไปด้วย
นี่ใช่ป่ะ
ผ่อนทำทำอะไร
แล้วก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงเซ่ เนาะทุกคนของกินเฮามื้อนี้กะ มีตำมะฮุ่งแล้วก็ลาบเทา มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำเดียวบัดนี้ มื้อนี้กะค่อยกะได้อยู่เฮือนของแม่ของค่อยเองเนาะทุกคน ทุกคนบอนที่ทุกคนเห็นอยู่กับอีเบะสองคนน่ะแม่นเฮือนของพ่อเนาะ มื้อนี้พ่อเพิ่นมาอยู่พุ้นค่อยกะมาอยู่พี แบบสลับเดี่ยวเป็นเดี่ยวเนาะทุกคน กาสำหรับคลิปนี้กาสิขอจบเพียงส่ำนี้ กาฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่อยในทุกๆคลิปนี้เด้อ